สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้ำมนต์ channel วันนี้หนูจะมาดูการดูดซับน้ำของพืชค่ะ
ทำไมถึงมาทำแบบทดลองอันนี้ทำไมถึงอยากทำ
เพราะว่าหนูเห็นคุณครูทำ
คุณครูสอนวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อ่ะวิธีมีอุปกรณ์อะไรบ้างจะทำอ่ะ
มีแก้วค่ะ
มีอะไรบ้างแก้วคืออะไร
แก้วเอาไว้ใส่น้ำใส่สีผสมอาหาร
อันนั้นน้ำแดงขอกินหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ค่ะน้ำมันนี่คือสีผสมอาหารนะคะ
อ๋อ
มี red มี blue มี yellow มี green
อ๋อ
เขียวเหลือง ฟ้า แดง
สี accent ไม่ได้เอาใหม่ดีดิซื้อภาษาอังกฤษ accent ไหนหน่อยได้
red
อ่า
blue
อืม
yellow
อ๋อ
green
โอ้แล้ววิธีทำทำไงคะวิธีทำทำไงฮะ
เอาประกาศขาวมาใส่
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยเหรอ
อ่า
อ่าใส่ได้
บีบใบ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันจะดูด
มันจะดูด เอาหลอดมาดูดเองไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ใช่ผักกาดขาวมันจะดูด
ฮะ จริงอะ มั่วหรือเปล่า
มันเหมือนดูดน้ำเลย
มันจะดูดได้ไงใบมันไม่มีชีวิตอะ
มันดูดได
อ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูดิดูดได้จริงเปล่า
้ สองชั่วโมงนะ
ฮะ สองชั่วโมงเลยล่ะหลับก่อนละมั้ง อ่า
หนูเล่นเกมเสร็จมันก็เป็นแล้ว
อ๋ออันนี้เราต้องทิ้งไปกี่ชั่วโมงแล้ว
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง ตอนนี้ ใบสีมีสีอะไรบ้างนะ
มี red blue yellow green สีเขียว
อ๋อ
สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง
แล้วมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยนับให้ดีเลยนับเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
one two three four
โอ้โห
หนึ่ง สองสาม
one color อะไร one color
one color red
อ่า two
two color blue
อืม
three color yellow
อ่า
four color green
อืมนี่เราต้องรอเวลานานไหม
ไม่นานชั่วโมง
ไม่ครูอะไรสอนเนี่ยครูอะไรสอนเนี่ย
คุณครูนุช
ฮะ
คุณนุช
คุณรู้จักโรงเรียนอะไรนะ
วัดดอนกิเตะ
เหรอแล้วเราไปอยู่ดอยไก่เตี้ยเราเคยไปโรงเรียนบ้างยังเนี่ย
ย่า
ทำไมอะทำไมไม่
เพราะโควิด
โควิดเลยไม่ได้ไปโรงเรียน
มาเรากันนะคะอีกสองชั่วโมงนะคะ
สองชั่วโมงเลย
ไม่เป็นไรหรอก ครบสองชั่วโมงแล้ว
เย้เป็นไงบ้างคะตอนนี้
เป็น
เอาเอาสีอะไรก่อนคะสีไหนแจ่มสีไหนแจ่ม
สีเหลืองค่ะอยู่เอามาเลยเหรอ
อ่าสีเหลือง ที่ไหนมันดูดมายังไงฮะ
มันอยู่จากตรงนี้
อืมแจ่มไหม
มาตรงนี้มันแจ่มมาก
อ่าหยิบสีเหลืองมาเราจะมาลองดูนะคะดูให้มันออกว่ามันเป็นสีเหลืองนี่ก็พอแล้วเนี่ย อ๋อมันดูดมา
อยากรู้ว่ามันดูดด้านในทำยังไงไง
โอ้ อ่าลองหันดูลองหันดูหน่อยนึง
อันนี้
อ่า
เฮ้ย
อุ้ยมัน ยังไงคะอ๋อมันดูดใช่ไหมฮะ
มันดูดจากตรงนี้
อ่าสีอะไรแล้ว
สีเรโร
yellow อ่าต่อไปเอากระดาษวางนี่วางนี่วางนี่
นี่
เอาน้ำวางนี่อืมต่อไปสีแดงนี่สีแดงออกชัดเจน
เลด ชัดเจนมาก
อืมสีแดง
โอ้ย
โอ้ย
น้ำหยด
อ่า
มันเป็นสีชมพูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งหั่นเราดูใบก่อนนี่โชว์ใบก่อนนี่ว่ามันดูดตรงไหนมั่งเห็นแดงตรงไหน
เห็นแดงทุกใบเสื้อเลย
อืมนี่นี่นี่ นี่ตามปีกนี่มันจะดูดตามตาม ตามก้านใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้เราเราดู
เส้นใบ
เส้นใบเส้นใบอ่ะ
หั่นเลยนะ
หั่นทำไมล่ะคะ
ก็หั่นดูด้านในไง
อ๋อหั่นดูด้านในอันนี้ครูอะไรสอนเนี่ย
ครูนุชก็บอกไปหลายรอบแล้ว
ฮะคุณครูนุช
นี่
อ๋อ
มันออกมาสองต้นต้นเองนะ
อ่าอ่า อันนี้สีอะไรนะ color อะไร
น้ำเงินน้ำ
color อะไร
คันเดเลต
red อ่าต่อไป
ให้บูบูก่อน
blue
บูก็ไม่ค่อยขึ้นนะ
blue ยังไงมันไม่ค่อยขึ้นนะ
เพราะมันบูนี่
นี่มัน
มันไม่ขึ้นมันไม่ค่อย
นี่มันขึ้นมานี่เนี่ย
นี่มันขึ้นมานี่เลย
เออ
กล้องพิมพ์เขียว
เออเห็นไหม อ่าลองหั่นดิบู
อ๋อ
โอ้หมดแรงแล้ว ไม่ได้กินข้าวมั้ง กินข้าววะเนี่ย
อันนี้มิดค่ะนวันเกิดนะคะไม่อันไม่ค่อยอันตราย
อืมดูอย่างนี้เลยนะ
สีขาวๆมันไม่ค่อยขึ้นไง
อ่า อ่า ต่อไปสีสุดท้ายค่ะ
กุยไม่ขึ้นเลย
สีอะไรฮะ
กุยน
กรีนสีเขียวไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าใบเป็นสีเขียวแต่มันก็ขึ้นอยู่นะ
ไม่ขึ้น ใช่
เออดูดู
แต่หนูก็จะเอาใบพวกนี้จะเอาไปเล่น
เป็นอะไรฮะ
ไอ้เนี้ยอันนี้จะเอาไปเล่น
เดี๋ยวน้ำที่เรากินได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
ทำไมฮะ
หั่นเลยนะคะ
หั่นเลยค่ะ อ่า
ทำไมมันแข็ง นี่มันไม่ค่อยขึ้น
เพราะว่ามันเป็นสีที่กลมกลืนกับใบใช่ไหม
ใช่
อ๋อกิจกรรมนี้วิชาอะไรสอนมาแล้ว
วิชาวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
หนูแบบจานก่อน
การการดูดซึมของราก
ใช่
อ๋ออ่าอ่าเอาละตอนนี้ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากคุณครูอะไรละ
คุณครูเนาะ
คุณครูนุชอ่ายังไงใครชอบใครชอบใจนี้ใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อืม